นายใหญ่เนี่ยไม่ถอย และไม่มีทางถอยด้วย
ครับ
นะครับคือวันนี้เนี่ย เก่งก็เห็นว่ามันลากไปถึงเกมยื่นยุบพรรคกันแล้ว
ใช่
นะครับ พูดง่ายๆว่าเปิดหน้าสู้กันแล้วว่าขอโทษนะมึงกับกูเนี่ยอยู่ร่วมเส้นทางการเมืองกันไม่ได้ มีมึงต้องไม่มีกูมีกูต้องไม่มีมึง แล้วเล่นกันถึงยุบพรรค
ครับ
นะครับนี่คือธรรมชาติทางการเมืองเพราะนั้น เราเนี่ยนะครับต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าวันนี้เนี่ยนายใหญ่ใส่เกียร์ถอยก็ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะถ้านายใหญ่ใส่เกียร์ถอยนะ วันหน้าเนี่ยนะครับพวกองค์กรอิสระสีน้ำเงินเนี่ยก็สอยนายกนายน้อยได้ทุกวินาที
ใช่
นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเราเห็นฤทธิ์สวสีน้ำเงินไหมล่ะ
อ่ะเห็นเลยครับ
ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วเป็นยังไงครับศาลท่านก็สั่งให้คุณทวี หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นี่ไงครับนี่คือฤทธิเดชขององค์กรอิสระ นะครับแล้วเราดูเกมของพวกสีน้ำเงินต่อนะ เปิดสภาประชุมพิจารณางบประมาณซึ่งเป็นการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อมีเจตนานะครับในการให้พิจารณางบประมาณ ปรากฏว่าพวกสวสีน้ำเงินเห็นหรือยัง
ครับ เห็นแล้วครับ
เล่นเกม
<laughs> ใช่
ในการตั้งองค์กรอิสระ ผมถึงเอามาเรียนเลยนะครับว่า เมื่อกี้ผมอธิบายเกมของนายใหญ่
อืม
ตอนนี้จะขออธิบายสถานการณ์การแก้เกมของสีน้ำเงินในปัจจุบัน
ครับ
การแก้เกมแบบมีทั้งแบบเปิดเผยและไม่เปิดเผยผมเอาแบบเปิดเผยก่อน การแก้เกมอย่างเปิดเผยของสวสีน้ำเงินนะครับ หนึ่งนะครับหลายท่านไปตรวจสอบเลยนะครับกลุ่มสวสีน้ำเงินเนี่ย ใช้ทนายความนะครับมาจากเครือข่ายเดียวกัน
อืม
โดยหลักโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเวลาเราถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับสมมุติคุณเก่งเป็นสวผมเป็นสว โดนกกต.เรียกไปอย่างเงี้ยเราสองคนก็ต้องต่างคนต่างหาทนายถูกไหมฮะเพื่อที่จะไปรับฟังข้อกล่าวหาแล้วก็เอามาแก้ข้อกล่าวหาพูดง่ายคุณกับผมก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดกันเอง แต่รอบนี้เนี่ยโดยเกมเนี่ยมันคิดแบบนั้นไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะหลักฐานหรืออะไรต่างๆที่ DSI เขามาตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยมันผูกพันเชื่อมโยงกัน ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขานายใหญ่จะเปิดเกมเรื่องอ้างยี่ไม่ได้โดยเด็ดขาด
อืม ครับ
เพราะคำว่าอ้างยี่เนี่ยคือการรวมตัวกันเป็นสมาคม มันไม่ใช่เป็นเรื่องของอะไรครับฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาเจอกันพอมาเจอกันปุ๊บเฮ้ยเกิดถูกคอกันแล้วก็ไปขอโทษนะ
ครับ
ไปเลือกกันไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่แต่ลักษณะที่เขาบอกว่าในสิ่งที่ DSI เขาเจอคือมันมีการทำกันเป็นระบบทำกันเป็นเครือข่ายทำเป็นลักษณะองค์กรอาชญากรรม อันนี้